กล้องก่อน
ไม่หมอ
เร็วๆวันนี้วันอะไร
อ่ะครบรอบ
ครบรอบอะไร
ครบรอบสองปีสี่เดือน
เร็วบัด
อ้าว
ลิปเป็นเปื้อนแก้มเขาหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
ครบรอบอะไร
ครบรอบสองปี
แล้วมีอะไรจะให้ของขวัญน่ะ
สี่เดือน ไม่มี
ของขวัญไม่ต้องนะที่หลังอ่ะดอกกุหลาบก็ไม่เอาโอนเงินมาในบัญชีก็พอ
เนี่ยค่ะ โอนให้ห้าบาท
เร็ว ห้าบาทเอาไปทำอะไรได้ซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบดอกหนึ่งยังไม่มีใครขายให้เลย เร็ว
ไม่เอา
ๆวันนี้วันอะไรบอกก่อนเร็ว
มันครบรอบ
ครบรอบอะไร
ครบรอบเราคบกัน
แน่ใจ จำผิดปะเนี่ยไปจำกิ๊กปะเนี่ย
แน่ใจ ไม่ผิดไม่ผิดถูกแล้ว
อย่าให้รู้นะนี่นี่มั้ง
ถูกแล้ว
เร็วเร็ว
ไม่
เร็วเร็วมองกล้อง มองกล้องโอ้โห เร็ว
ไอ้
ปิดเร็ว เร็ว เร็วเร็ว